บริการส่งถึงที่
โอเค เอามาส่งถึงที่ก่อนบัดนึง
ข้างบ้านกัน
<laughs>
แต่ว่าถ้าหมดแล้วสงสัยหมดเลยเพราะมีแค่นี้
เอาทำไมหยิบตังค์ไปด้วย
เอ้า
ต้องจ่ายตังค์ก่อนสิ <laughs> ก็รอเอาอยู่ สบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้โตยซีมาหันเป็นผู้ชายขายน้ำที่ประเทศไทยนะทุกคนเนาะ <laughs> นี่ทุกคนมื้อนี้เฮาก็ได้เข้ามา ตอนนี้กำลังเกี่ยมเครื่องลงเนาะทุกคนนี่เดี๋ยวสิไปช่วยไอ้โรดก่อนเด้อ แล้วจึงสิไปจัดโต๊ะจัดตังอยู่ ตลาดก่อนเพราะว่ารถค่อนข้างว่าแออัดหลายเนาะเดี๋ยวสิเอาเครื่องลงแป๊บนึง
ยกน้ำแข็งลงกันไหมถังน้ำแข็งเนี่ย เอาลงเลยตัว
แกงเส้นปลา
เอากล้องไหนจ๊ะ
กองนี่จ้ะ
กองนั่นใหญ่กันหมูเลย
<laughs> ไม่เป็นไรเราประเดิม โอเคขอบคุณค่ะ
หากวางนึงไอ้วัน เดี๋ยว20
20
กองเท่าไหร่นะ
กอง20ค่ะเอาไหมจ๊ะ
บนนี้เท่าไหร่เนี่ย
หมดเนี่ย246 246ที่70 บาทพอเอาไหม
เอาใส่นี่ถุงใหญ่
หมดเลยนะ
จ้ะ
โอเค
อ้าวหากวางนึงไอ้วัน
พี่มีถุงใหญ่ไหมอ่ะ
โอ้โห มันขายเร็วเกิน แต่กระถือโพด <laughs> <laughs> ปีนี้อยู่ลาวน่าจะหัวประมาณ 3,000 กีบเนาะอยู่พี่เราเอา 3,000 กีบนี่ก็โอ้หลายหัว3หัว 9,000
เรา
9,000ก็คือประมาณ
มาเร็วเคมเร็วไงรีบมารีบขาย
เอา หิบมาหิบขายซะนะขายเบิดซะพอดีพอดีมีบอนวางพอดีมีบอนวางมาเลยเดี๋ยวสิขายมักนาวให้พร้อมเนาะเดี๋ยวบริการขายค่าจ้าง20 บาทเด้อ
เออ คนมาเหมาหมดค่ะ
เนาะพอแต่เอามาวางเม็ดเกลี้ยงเกลี้ยงเลยครับ70 บาท
บริการส่งถึงที่
โอเคเอามาส่งถึงที่ก่อนบาทหนึ่ง
ข้างบ้านกัน
<laughs>
บ้านข้างบ้านเรือนเคียง อุดหนุนกันเอง
หมูมีอะไรอุดหนุนกันเองเลย
อะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะ ไอเงินทองจะไปไหนใช่ไหม
แมน
เรือล่มในหนอง
เงินทองอ้อมไปอ้อมไม้เลยเนาะ
<laughs>
<laughs>
นี่น้ำผึ้งมะนาวตัวโถนี้
เขาใส่จังเดะ
เทใส่ข้างๆตรงนี้
โอ้บ่หักว่ะ
ไม่หักโอเค อันนี้กระเจี๊ยบขาว ค่อยๆลินใส่เหมือนกัน ลินใส่อันนี้ ค่อยๆลินนะ เพราะว่ามันโถใหญ่ มันจะโตเข้ามาลินอันนี้ไม่ดีกว่าเหรอ ตรงไหนสะดวกกว่ากัน ถนัดกว่ากัน
ข้างนอกสะดัดกว่าเลยมันใกล้กว่า
โอเค
ตอนนั้นเขายับขวดเข้ามาใส่นี่
โอเค
เกี่ยมแล้วทุกคนเกี่ยมมานาขายแล้วเนาะคนไกลไปไกลมาบ่มีน้ำขายแล้วเต็มด้วยบ่ไอ้วัน
อ่ะเต็มเลยเต็มเลย
โอเคเนาะทุกคนวันนี้นะอัดแล้ววันนี้ก็พร้อมขายวันนี้
ยังเหลือมะม่วงหาวมะนาวโหย
พร้อมขายกันจักหน่อย <laughs>
ได้
เราต้องถ่ายมันครบก่อนวะ
อ่า
ใส่ละในเรามะม่วงหาวเรา
โอเค
ที่ใส่ที่อันนี้ทุกคน
โอเคนั่นแหละ
มะม่วงหาวมะนาวโหยเอาครับ
โอเค
แขนสั่นดิกๆเลย
แขนสั่นจริงๆคุณกล้ามใหญ่ขนาดนี้คุณยังแขนสั่นดิ้งๆอยู่เหรอ
มือเดียวไงครับพี่
คราวนี้เวลา
โอเค พร้อมรับประทานพร้อมคาราไรขวดละ10 บาทถูกเลยเออบ่แม่นแก้วละ10
แก้ว
บาทบ่ลึงว่าแก้วนี่นะคันว่าจอกนี่คือสิลึงปากอยู่
เออพูดจอกก็ได้ตัว
เนาะเอาจอกซะเนาะจอกละ10 บาทเนาะ
ใช่จอกละ10 บาทแต่พ่อค้ากินน้ำเปล่าอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเด้งดึงเด้งดึง
มีเอง
ตักเลยน้ำผึ้งมะนาวเอาหนึ่งแก้วใช่ไหมคะ
เอาสามนะครับ
สามแก้วน้ำผึ้งมะนาวหมดใช่ไหมคะ
เท่าไหร่
แก้วละ10 บาทค่ะแก้ว30จ้า
35ได้ไหมครับ
ได้ค่ะไม่โกรธกัน
ล้อเล่นครับ
เอาแม่ค้าเอาจริงนะ
เอา30ไปเลย
อันนี้น้องน้ำผึ้งมะนาวถูกไหมคะ
ครับผม ตั้งไหน เอาไม่ได้มาด้วยกัน
ทำไมเนี่ย
กดเลยกดเดี๋ยวพี่หาฝาให้
เอาไหมกูเลี้ยงเอาตังค์มาเดี๋ยวกูเลี้ยง
ตังมาเดี๋ยวคุณจ่ายให้
ตังค์มากูจ่ายเอาเลยแล้วคนละแก้วเลย เอามาแล้วเอาเลยมาโอ๊ะเอาเลย มันก็ดีแล้ว มาเอาเลย
น้ำผึ้งมะนาว
โอเคเป็น4แก้ว
สี่ครับ
เพิ่มอีกแก้วนึงครับ
เป็นแก้ว30
แก้วละ10 บาท 4แก้ว30
ฟ้านี่ไงนี่ไง เอาถือเอาได้ไหม
เอาถือ
ขออนุญาตนะคะพอดี
มีรอนี่
หลอดอยู่ข้างหน้าเลยจ้า ดีแม่ค้าเพิ่งเปิดร้านหาของยังไม่เจอ
ครับผมไม่ต้องทอนนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากมาก
ครับผม
ด้วยความที่ไม่ต้องทอน
โอเคเอาให้พี่เขาเลย
นั่นว่า ว่าเราเป็นผู้หนึ่ง มาแล้วครับ
น้ำผึ้งมะนาวได้เอาเด้อ
น้ำยังวะ
ยังไงผู้เลี้ยง
เปลี่ยนอะไรได้เหรอ
น้ำผึ้งมะนาวแก้ว
อันน้ำผึ้งมะนาว
ค่ะ
ไปห้อง
ไปแล้วเนี่ยค่ะ
แล้วเหรอ
เราเพิ่มแม่แก้ว
บ้า
ใส่เต็มๆเลย
กินนี่บ่
โอเค
เอา
ห้านี่ การมาเอาบอ
อันน้ำผึ้งมะนาวสองแก้วสาม
อีกสองนะครับ
สองหรือสามคะ
สาม
อีกสามอีกสองแก้วเป็นสาม
ใช่น้ำ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นยังได้เป็นยังได้100 บาทเนาะ มาวางแป๊บเดียวได้
เพิ่มเลยเห็นไหม
มาวางแป๊บเดียวได้เป็นร้อย
เห็นไหมโบลงไปน่ะ
นะต้องได้เพิ่มแล้วอันนี้ต้องได้เพิ่มแล้วนี่นะ นี่เห็นบอแป๊บเดียวนึงโบละเห็นบอ โอ้โหเงินเต็มเลยจะไปเราจะรวยแล้ว
ร้อน
เราจะรวยกันแล้วทีนี้
ตายแล้วเราจะเอาเงินไปไว้ที่ไหนกันดี
ไม่รู้สิต้อง
ไปเอาเงินไปเที่ยวทะเลเนาะ
ไม่เราต้องเอาเงินไปซื้อรถ10 ล้อมาขนเงินก่อน เจี๊ยบม่วงหรือกระเจี๊ยบขาวครับ มีสองแบบเอาอะไรครับ
แต่ว่าถ้าหมดแล้วสงสัยหมดเลยเพราะมันมีแค่นี้
อ้าวทำไมหยิบตังค์ไปด้วย
เอ้า
ต้องจ่ายตังค์ก่อนสิ ก็รอเอาอยู่ ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้นะ
พ่อค้างง พ่อค้างง
ดูหน้าน้องเขาน่าจะเป็นมิตรนะครับ
อาชีพ
อยากลองของอยากลองของ
สั่งซื้อเสร็จถือเงินจะวิ่งไปด้วย
ถือเงินวิ่งหนีเลย เติมพลังก่อนทุกคนเลย นี่สองอย่าง อันนี้จะเป็นกากหมูอันนี้ขวานอซิซินไอ้วันเอาเบิ้งนี่ก่อน
โอ้ขอบคุณครับ
คุณจะเอาอะไรสองอย่างนี่
หนูกินอะไรก็ได้พี่กินอะไรหนูก็กินที่เหลือหนูเอานี้
คุณจะเอาอะไร โอเค
หนูชอบกินหน่อไม้
ไหนเมื่อกี้ว่ากินอะไรก็ได้ หากก็พืชไปสอดๆ
พอหนูเห็นเป็นหน่อไม้หนูก็เลยอยากกินหน่อไม้ไง
โอเค โอเคเดี๋ยวเราสิมาเติมพลังก่อนทุกคน ลูกค้าหลายโพดบ่วันบ่ไหว เดี๋ยวสิแห้งหลายกว่านี้เพราะว่าคนหากก็เริ่มมานะ
ใช่แล้วคนกำลังจะมา อ๋อ
อันนี้มันเป็นอย่างหูนี่
อันนี้เหรอ
เราเห็นคือเป็นแต่แซ่บแล้วเลยเอา
ผัดหมูผัดอะไรนะ
ห้ามไปน้ำ
ฮะ
กากหมู
เอาเหรอ
แต่แซ่บอยู่
อืม <laughs> ขายน้ำแล้วขายน้ำแล้ว เดี๋ยวพี่ไปขายให้
ฮะ ครับ กินไปบ้านขายก่อนจึงไหวขายด้วยไปกิน สุดยอดผมได้ขายดี กินข้าวพอได้แล้ว สิแหละ พอแต่ว่าน้ำมะม่วงหาวบ่ได้ขาย เขาเจ้าสั่งเต็มเลย
เออถอด
ลงปี๊ดเลย
ออกมาเลยเดี๋ยวพี่จะเติมเอาน้ำออกแล้วเติมน้ำแข็ง
<laughs> โอเค
ปิดกล้องยัง
ฮ่าทุกคนได้โคตรเมื่อยเลย แต่ว่าได้ขายดีแฮงดีแท้ดีว่าเนาะทุกคนเนาะน้ำกะน้ำอ่ะ ที่พิเศษก็คือ น้ำผึ้งมะนาวเนาะทุกคนเนาะที่หมดไวก่อนหมู่เนาะ แล้วก็นี่เป็น สิ่งที่ว่าเราได้ขายเบิดแล้วทุกคน 1 2 3 4 5 6
อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้น้ำเปล่า
นั่นนะ <laughs> 6 7น้ำอ่ะที่เหลือหลายที่สุดก็คือ
มะม่วงหาว
น้ำมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับทุกคนกระเจี๊ยบขาวก็ยังเหลือแต่ซัมยูแท่งแล้วนะทุกคนเนาะ นี่ ที่จริงแท่งนึงมันบ่ได้หลายแล้วทุกคนมันยังมีไส้ทั้งกลางนะมันมีไส้พวกน้ำแข็งนะอีกแป๊บนึงก็คือที่ขายหมดแล้วก็สิได้กลับเพื่อนแล้วเด้อทุกคนเด้อ เฮ้ยเอ้ยวัน
นะคะ
ขายบนนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
วันนี้เหรอของคุณเหรอ เราแยกเงินกันนะ
ฮะ
แยกกระเป๋ากันนะ
อะไรคือแยกกระเป๋า
แยกกระเป๋าค่าน้ำกับกระเป๋าค่าขายอย่างอื่นไง
<laughs>
กระเป๋าค่าน้ำของคุณเหรอคร่าวๆก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
7 8 9 10 11 12 13
11 12 13 14
โอ้โห
ประมาณ 15 16ได้อะ
ตัวนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ
ได้จับเงินพันขายน้ำได้จับเงินพัน
แมน เอ้ย ขายน้ำ10 บาทหนึ่งเนาะ <laughs> ประมาณนี้แหละทุกคนได้ประมาณ1,500 1,600นี่แหละทุกคนมาขายมื้อนี้ก็คือรู้สึกว่า ไวเนาะทุกคนเนาะแป๊บเดียวนึงก็ได้ขายหลายแล้วเนาะก็ซ้ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วทุกคนกับการมาขายซ้ำนี้รู้สึกว่าได้ขายดีแฮงเนาะแล้วก็ม่วนเนาะทุกคนโอกาสหน้านี่นะอยากมาอีกอยากมาอีกอยากมาขายเครื่องซอยไอ้วันเองเนาะทุกคนม่วนแฮงสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะ มีตอนท้ายทุกคน เมิดมะม่วงหาวกับเมิดเนาะยังเหลืออันนี้กะ ทางก้นในดึงน่าจะบ่ได้ฮอดแก้วดอกตัวนี้นี่แล้วก็ทางนี้ก็คือ เมิดโดยวันเนาะสุดยอดเลยบ๊ายบายฮอบ 2
หมดเกลี้ยง สุดยอด สุดยอดเลยโต่ยโย่ย